ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาเจ้ารถไฟออกมาเทื่อที่สองครับ เสียงคูครับพุ้น ใส่ไว้ต้นท่มน้อย ฝนก็ตกเพราะฝนครับ มืดครึ้มเลยครับ เอาลุ้นนำกันครับพี่น้อง มีนกเข้าไปใกล้เพิ่นบ่จักครับ เฮียกเล็งเอาอยู่ครับพี่น้อง เอา มันอยู่ไกลครับ เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง เอา นกหยังครับ เข้าไปนั่นครับ นั่น นั่น นั่นครับ อยู่ทางซ้ายมือนี่ครับ แม่นนกเขาบ่ครับพี่น้อง นั่น เต้นอยู่นั่นครับ เอา เต้นเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว เจ้ารถไฟวางไดครับบาดนี้ สิหมานบ่ครับพี่น้อง เทื่อที่สองครับ หลังจากนำเข้าค่าย อยู่ไกลครับ จักนกป่าแม่นนกเขาบ่ครับนั่น อยู่ทางใต้ๆ นะครับ อยู่ซ้ายสุดจอครับ เอาลุ้นครับพี่น้อง ลุ้น ได้ลุ้นแล้วครับบาดนี้ ฝนก็ตก พอฝนเขาเจ้าก็มาเก็บยาง เพราะเขาเจ้าย้านแต่ตื่น เขาจนคนเก็บยางแล้วครับ เพราะว่าใส่ติดป่ายางไว้ เอา ฝนก็ตกเพราะฝนครับ เข้ามาแล้วคือไปทางใดน้อบาดนี้ คือบ่เห็นเต้นน้อครับ ย้านแต่ผู้เก็บยางเขาเจ้าหยอดน้ำกรดมาฮอดหม่องใส่นกก่อนแหละครับ เพราะว่ามันติดกับป่ายาง เห็นโดดวับๆ บางหันไปทางใดละบาด เพิ่นก็เฮียกเอาอยู่ครับ ผมบ่เห็นตอนนกเข้ามาครับ ตอนเห็นตั้งแต่เจ้ารถไฟคูทีแรก ฮึด โอ้ย ออกจ่อยพี่น้อง ออกไปซ้ำ นี่ครับป่ายางครับ ผมก็ใส่ไว้ต้นนี่ครับนี่ นี่ ฟากแปนก็แม่นเถียงนาเขาเจ้าครับ นี่ติดกับป่ายางพี่น้อง นี่ เขาเจ้ามาหยอดน้ำกรดครับ นกตื่นเมื่อกี้นี่เข้าแล้วออกเลยครับ กำลังเรียกออกใหม่พี่น้อง เนี่ยครับ สองคนครับ มากรีด มาหยอดน้ำกรดครับ นี่ผู้หนึ่งครับ ย่างมับมับมับ เห็นแต่หัวอยู่นี่ครับ นกตื่นครับ มาหันออกไปจ้อยครับ สิหยอดแล้วง่ายบ่น้อครับ บาดนี้ผู้หยอดยาง หยอดน้ำกรดครับ เข้ามาบ่เถียงพี่น้อง นี่แม่นนกแม่บ่จัก เข้ามาแล้วก็บินออกไปเลยครับ คราวเดียว เฮ้ย มาสะเวิบใส่พอได้เสียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอา ลองเบิ่งอีกครับ เรื่องฝนตก เขาเจ้าหยอดน้ำกรดดีแล้วง่ายบ่บุ บ่แล้วก็สิได้เอาลงเมือบ้านแล้วครับ หมายนี้ก็เคยมากับพรานต้นสายป่าแล้วก็บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ปีกายนี่ เพิ่นมาได้อยู่นี่ล่ะ เพิ่นพากันหมานอยู่ ปีนี้ผมก็เลยมาลองเบิ่ง ออกมาแล้วฝนมันตกบาดนี้ครับ ครึ้มสลัว ฝนตกรินตลอดครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ขันตลอดครับ เจ้ารถไฟฝนรินก็ขัน เฮียกโยนหานะครับ ตลอดอยู่ ก็ได้แต่แค่เสียวพี่น้อง รอเบิ่งครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮียกกำลังโยนหาอีกอยู่ครับ อาจจะบ่ได้ยินครับ มันอยู่ไกลครับ เอารอเบิ่งก่อนครับเนาะ ฝนก็ตกบ่แฮงปานใดดอกพี่น้อง หาที่มีโตเข้ามาใหม่อีกครับ เบิ่งพี่น้อง ผู้หยอดน้ำกรดก็สิแล้วยามใดน้อ บาดนกก็ฝนก็ตกเพราะฝนครับ เขาเจ้าก็เล็งหยอดเพราะเขาเจ้า นกก็กำลังมาครับ ฝนตกริน นกก็ยัง นกป่าก็มีอยู่ครับนี่ ผู้หยอดน้ำกรดก็ย่างใกล้นกเข้ามาเรื่อยๆครับ ใกล้นกเข้ามาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> เขาเจ้าก็เล็งหยอดอยู่ครับ สามคนพุ้นนะแม่ เอา ลุ้นครับ ลุ้น เป็นจั่งใดก็ลุ้นได้มาแล้วครับ ฝนตกก็ แล้วรถไฟก็สู้อยู่ครับ ขันอยู่ สามคนครับ เพิ่นกำลังหยอดซอยกันอยู่พี่น้อง สอง เอาเล็งเล็งเล็งพี่น้อง <laughs> โอ้ย แนวใดเนาะ เขาเจ้าก็มาหยอดน้ำกรด เขาเจ้าก็ฝนตกคือกัน ครับ จักสิว่าแนวใด ก็เล็งหยอดคือกันสามคนครับ กำลังเล็งหยอดอยู่ บาดนี้เงียบครับ นกป่าก็เงียบ นกบ้านก็ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับ ผู้หยอดน้ำกรดจ่อเข้ามาใกล้ต้นนกเรื่อยๆ ครับ ฝนก็ตกรินเรื่อยๆ คือกัน เอา ลุ้นครับ ลุ้นต่อไป เพิ่นก็โยนหาอยู่ครับ โอ้ย หมายนี่มีฮอดนกหลิ่วตันครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับพี่น้อง ปีกายมาบ่เห็น ปีนี้มื้อใดแดดๆ สิได้ชวนทางทีมงานพรานต้นสายป่า บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงมาอยู่ครับ เพิ่นมาเพิ่นเคยหมานครับ หมายนี่ สิได้เอิ้นเพิ่นมาอยู่นั่นล่ะจักมื้อครับ ตามหลิ่วตันครับ เสียงขันอยู่นี่ยังบ่ทันได้มีกุกจักคำเลยครับ เสียงกลางไปหาใหญ่พุ้นน่ะนะครับ จักมาไส ปีกายบ่เห็น ปีนี้เห็นครับ คือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มรินหนักรินหนักเข้ามาเรื่อยๆ ครับ มันหยอดน้ำกรดก็จ่อเข้ามา จ่อเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ย ว่ามันสิบ่ตกเนาะครับ ทีแรก ว่านี่มืดเข้ามาเรื่อย รินครับ เดี๋ยวนี้กึ่มเลย สภาพอากาศบ่อำนวยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ บ่หมานครับ สวัสดีครับ